ที่รักอิ่มแล้วอ่ะ อาหารร้านนี้อร่อยเนาะ
อืมดี
เอ้ยที่รักไม่ต้องไม่ต้องนี่มันร้านอาหารเดี๋ยวเขามีพนักงานมาเก็บค่ะ
อยู่บ้านมาข่มผัวแค่ไหนวะเนี่ย
ไม่มีก็ไม่เข้าใจอะเนาะ
โสดติดต่อมาได้นะคะ
หลับคาทีวีอีกแล้ว โอ้
ไม่มาปิดทำไมเนี่ย ฉันกำลังดูซีรีส์อยู่
เอ้าก็พ่อหลับ
หลับที่ไหนแค่พักสายตานิดเดียวเอง
โอ้ โอ้
อะไรวะ
อ่ะนี่ไงหลับ หลับ หลับอีกแล้ว
ใครมาปิดวะอ้าวแกปิดอีกแล้ว
ดูอะไรพ่อพ่อกลสนั่นบ้านเลยเมื่อกี้
ก้นเหรอ
กล
พักสายตายาวไปหน่อยมั้ง
นี่หลับพ่อหลับแล้วพ่อขึ้นไปนอนได้แล้วไปมันดึกแล้ว
มันยังไม่ค่อยง่วงเท่าไหร่ เดี๋ยว
นี่ไง พ่อมันดึกมากละ พ่อขึ้นไปนอนได้ละ
เออยังไม่ง่วง เดี๋ยวจบแล้วเดี๋ยวพ่อไปนอนเองนะแก
อ๋อได้พ่อเอางี้ฮะ ได้เลยได้ ไม่ง่วงนะ เปิดเลยนี่ดูสิมันจะหลับไหม
อืม อ้าว เฮ้ยใครเปิดทีวีทิ้งไว้วะเนี่ย อะไรวะเปิดไว้ทั้งคืนนะมึงเนี่ยตัว เปลืองไฟตายห่าเลยเนี่ยเออ เฮ้ย
คิดเงินค่ะ
คิดเงินนะครับ
อร่อยเนาะ
โต๊ะแปดนะครับโต๊ะแปดทั้งหมด ค่าอาหารอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ครับแต่ว่าทางร้านเรามีส่วนลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเหลือ หนึ่งพัน บาทพอดีครับ
เดี๋ยว ขอดูบิลหน่อยค่ะคิดราคาถูกหรือเปล่าเนี่ยกะจะโกงลูกค้าหรือเปล่าคะเนี่ย อุ๊ยนี่ไงคะคิดผิดจริงๆด้วยนี่มันโต๊ะร้อยยี่สิบแปดค่ะไม่ใช่โต๊ะแปดดูดีๆสิคะ คิดราคามาได้ยังไงอ่ะนี่กะโกงลูกค้าเหรอคะฮะ
เอ้าโต๊ะร้อยยี่สิบแปดเหรอครับ โอ้ตายแล้ว ผิดจริงๆด้วยครับขอโทษทีนะครับขอโทษทีนะครับเดี๋ยวผมคิดได้ใหม่นะครับ
กะโกงนะคะเนี่ย
ร้อยยี่สิบแปดอ๋อเจอแล้วครับเจอแล้วครับ
ค่ะ
โต๊ะร้อยยี่สิบแปดนะครับ โอ้ผิดจริงๆด้วยครับคุณลูกค้าต้องขออภัยจริงๆโต๊ะร้อยยี่สิบแปดราคาอาหารอยู่ที่ สามพันแปดร้อยห้าสิบหก บาทครับ
เท่าไหร่นะคะ
สามพันแปดร้อยห้าสิบหก ครับโต๊ะร้อยยี่สิบแปดครับ
เหรอคะ แกจ่ายสิ อืมจ่ายเลย เลี้ยงฉันด้วยนะมือเนี้ย <laughs> เออกินอะไรไปนักวะ
อ๋อครับไม่มีปัญหาครับสำหรับโครงการนี้ยังไงไม่เกินสิบห้าวันเรียบร้อยแน่ครับ ครับเดี๋ยวยังไงถ้าเสร็จแล้วผมจะรีบติดต่อไปเลยครับ
ลุง เป๋าตั้งโต๊ะครับลุง
อ้าวโอ้โหนี่พ่อหนุ่มคนดีมากเลยขอบคุณมาก เออ อ่ะให้น้ำใจหน่อยแล้วกัน
โอ้ยลุงไม่ต้องให้ผมหรอกครับเก็บไว้ครับแค่เก็บเป๋าตังเอง
เอาไปเถอะนะถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆ
ไม่ต้องหรอกครับลุงแต่ถ้าลุงจะให้ผมนะ ลุงให้พี่ขอทานคนนี้ดีกว่าผมว่าเขาน่าจะต้องการใช้เงินมากกว่าผมครับ ผมไปก่อนนะลุง
อ๋อครับไม่ต้องห่วงครับโครงการนี้ไม่เกินสิบห้าวันเรียบร้อยครับ แล้วถ้ายังไงเรียบร้อยแล้วผมจะรีบรีบติดต่อไปแจ้งเลยนะครับอ๋องานรับประกันไว้เรียบร้อยแน่นอนครับครับครับผมแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ลุงลุงเป๋าตังตกครับผม
โอ้ขอบใจมากพ่อหนุ่มเป็นคนดีจริงเลย นี่ไม่ได้พ่อหนุ่มนี่แย่เลยเนี่ยขอบใจมาก
เอ้าลุงลุง เก็บเป๋าตังให้ไม่ให้อะไรเหรอ
อ่ะนี่ทำดีหวังผลเหรอ
อิ่มยัง
แล้วค่ะ
อิ่มกันแล้วนะ น้อง เดี๋ยวเอาของห่อกลับบ้านให้พี่หน่อยแล้วก็เช็คบิลเลยนะ
พ่อจะห่อกลับบ้านทำไม
ทำไมอ่ะก็ เหลือก็ห่อกลับบ้านก็ถูกแล้วไงลูก
อายเขาพ่อห่อกลับบ้านทำไมเนี่ย
อายทำไมของมันเหลือเราก็ต้องห่อกลับบ้าน
ถ้าเกิดพ่อจะทำแบบเนี้ยหนูไปแล้ว
จะไปไหน
เอ้าก็หนูจะกลับบ้านไง
กลับทำไม
หนูอายเขาพ่อห่อกลับบ้านแบบเนี้ย
พ่อทำแบบนี้ก็ดีแล้วไหมแค่ห่อกลับบ้าน เงินแต่ละบาทนี่มันหายากมากเลยนะ ไม่รู้เรื่องไงว่าพ่อทำงานหนักขนาดไหนกว่าจะได้เงินแต่ละบาทแค่พ่อห่อกลับบ้านแค่นี้ก็ดีแล้ว
ไอ้ที่ห่อกลับบ้านอ่ะหนูเข้าใจ แต่พี่ลองดูที่โต๊ะซิว่ามันเหลืออะไรบ้าง เห็นไหมคนอื่นเขามองกันหมดแล้วเนี่ย
ลูกค้าจะให้ห่อไหนกลับบ้านคะ
อ๋อ นี่ไงอ๋อนี่เลยนี่ นี่ยำด้วยยำ
เออเออลูกค้าคะ ยำอันนี้มันหมดแล้วนะคะจะจะห่ออีกเหรอคะ
น้ำมันไงคุณโอ้ยน้ำนี่อร่อยมากเอาไปคลุกข้าวได้อีกโอ้อร่อยนี่อีกนี่อีกอ่ะห่อให้หมดนี่เลยนะ
อันนี้มันหมดแล้วนะคะลูกค้าเหลือแต่น้ำจิ้ม
ห่อเนี่ยผักเผือกเนี่ยน้ำจงน้ำจิ้มเอาไปให้หมดของดีทั้งนั้นร้านนี้อร่อยมากโอ้โหทำอร่อยกระดูกด้วย
กระดูกยังดีเลยเหรอคะ
อืมกระดูกนี่ของดีร้านนี้ไม่ธรรมดาเนี่ยร้านเนี้ยเนี่ย นี่
โอ้ยถ้าจะชูป้ายขนาดนี้ไม่โปรโมทให้เลยละคะ
ร้านบ้านสวนจังหวัดอุทัยธานีแวะกันได้นะครับร้านนี้อร่อยมากนะครับทีเด็ดนะครับปลาแรดทอดสมุนไพรฮ่าฮ่า
สรุปบ้านสวนหรือบ้านไร่อะคะ
บ้านสวนอยู่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
โอ้ยโปรโมทขนาดนี้ถ้าบอกว่ามาจากกุลิฟิล์มมีส่วนลดอะไรไหมคะ
มาทานกันให้อร่อยแล้วบอกว่ามาจากกุลิฟิล์มเนี่ยทั้งร้านมีราคาเพิ่มให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อ๋อค่ะ โปรดีขนาดนี้อย่าลืมแวะมากินกันนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะคะ
เฮ้ยพี่อัดกูมีเรื่องจะถามว่ะถ้าพ่อกับแม่มึงจมน้ำอ่ะแล้วมึงเลือกช่วยได้แค่คนเดียวมึงจะเลือกช่วยใครวะ
คนเดียว
คนเดียวดิ
ช่วยพ่อแล้ว
โอ้โหชัดเลย แม่งตาย
งั้นกูช่วยแม่
ชัดเจนเลย พ่อมึงตาย นี่มึงลูกกับกตัญญูปะเนี่ย
โอ้นี่
ครับ
กินแล้ว เฮ้ย พี่มีเรื่องจะถามเรา
อืม
สมมุตินะ โอนี้ไปเที่ยวกับพ่อกับแม่ นะล่องเรือออกไปกลางมหาสมุทรเลย อยู่ดีๆมีพายุเข้าพายุมาแบบโหมกระหน่ำเลย คลื่นลูกใหญ่ซัดเรือคว่ำเรือล่ม เหลือเราอยู่คนเดียวบนเรือพ่อกับแม่ตกลงไปในน้ำ โอนี้จะช่วยใครเลือกช่วยได้คนเดียว
ช่วยแม่แล้วกันครับ
ช่วยแม่เหรอ <laughs> ชัดเลย พ่องตาย <laughs>
พ่อผมไม่ตายหรอกพ่อผมว่ายน้ำเป็น